ครับครับที่หาดใหญ่ของเราเนี่ยได้มีงาน Hatyai Walking Street เป็นครั้งแรกเกิดขึ้นที่หาดใหญ่ครับก็ด้วย นโยบายครับเสาแรกก็จะอยู่ตรงนี้ครับเป็น กิจกรรม Hatyai Walking Street เสาต่อต่อไปนะครับเสาสองสามสี่เนี่ยก็จะแล้วก็จะมีกลุ่มชุมชนนะครับที่มาจากหลายหลายชุมชน ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ให้มีรายได้กลับไปสู่ชุมชนด้วยครับ
สงขลาเราเนี่ยมีสามตลาดน้ำสี่ตลาดบกนะครับก็ก็คิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็น่าจะเป็นเอ่อไฮไลท์ของสงขลามา ทั้งปีสงขลาเราครับ
ยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมการท่องเที่ยว ภายใต้นโยบายสงขลามหาสนุก ซึ่งจังหวัดสงขลากำลังจะเปิดตัวแคมเปญเร็วๆ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาที่ท่านกรุณามาเป็นประธาน ท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านครับก็ต้องขออภัยไม่ได้เอ่ยนามนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการ
กิจกรรมต่างๆที่ต่อเนื่องกันมาตลอดนะครับทั้งในส่วนของการงานสงกรานต์งานสงขลามหาสนุกนะครับการเปิดพวกตลาดน้ำการเปิดถนนคนเดินแล้วก็ต่อเนื่องกันมาตลอดรวมทั้งกิจกรรมในวันนี้นะครับกิจกรรมต่างๆที่ดำเนินการภายใต้แคมเปญสงขลามหาสนุกนั้นก็มีเป้าหมายหลักๆอยู่หลายประการนะครับอันแรกเลยก็คือการสร้างบรรยากาศเรื่องของผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆเรื่องของการเกษตรซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายสุดท้ายก็คือเพื่อให้พวกเราทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวในขณะเดียวกันก็
ทำค่ะ และในช่วงนี้นะคะเราก็จะ ขออนุญาตนะคะเซตบนเวทีนิดนึงสี่ สามสองหนึ่งค่ะ ค่ะ และ Hatyai Walking Street ของเรานะคะได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ และในช่วงนี้นะคะของ Hatyai Walking Street นะคะต้องขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะมอบช่อดอกไม้พิเศษนะคะให้น้องไข่มุกด้วยนะคะ ถือว่าน้องไข่มุกมาเปิดประเดิมเวทีนี้เลยนะคะ ครั้งแรก